สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ ซื้อที่ดินเพื่อจะทำรีสอร์ทนะครับ แต่สุดท้ายกลายเป็นว่า โดนข้อหาบุกรุกประมาณนี้นะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนี้แขกรับเชิญคือคุณ จอนนี่มือปราบนะครับ ซึ่งพี่หนุ่มแกเคยเจอเมื่อแบบโอ้หลายสิบปีเป็น10 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ เหมือนเป็นตำรวจสายสืบชื่อดังนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยแก ลาออกจากราชการแล้ว แล้วแกก็ได้ไปซื้อที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งจากคำบอกเล่าของแกก็คือบอกว่าแกไปเที่ยวบริเวณนี้ที่มันจะมีเหมือนชุมชนอยู่ แล้วก็จะมีเรื่องของการล่องแพ ธุรกิจแพธุรกิจรีสอร์ทซึ่งแกใครที่แบบอยากจะมาเที่ยวแพก็คือต้องมาที่บริเวณนี้นะครับ แล้วแกก็ได้เจอกับชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านว่าเนี่ยมีคนจะขายที่สนใจหรือเปล่า ซึ่ง แกก็ได้ทำการตรวจสอบกับชาวบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ตัวผู้ใหญ่บ้านตัวกำนันอะไรอย่างเงี้ยว่ามันสามารถซื้อขายได้นะครับ แกก็เลยโอเคงั้นซื้อ ซึ่งเนื้อที่ที่แกซื้อก็ประมาณ 2-3 ไร่นะครับ แล้วแกก็ มาทำธุรกิจสร้างรีสอร์ทนะครับ ซึ่งในตัว เหมือนมันจะมีตัวสัญญาหรือประมาณนี้บอกว่า คนที่มาลงนามเนี่ยก็ยังเป็นแบบผู้ใหญ่บ้านกับกำนันก็ยังมาลงนามให้นะครับ ว่าแบบสามารถซื้อขายได้ แต่ตรงเนี้ยจุดเนี้ยผมไม่เข้าใจว่าตัว เอกสารสิทธิ์ที่มันได้เนี่ย มันคือโฉนดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ถ้าใคร เก่งเรื่องกฎหมายด้านเนี้ยก็มาคอมเมนต์พูดมาบอกกันได้นะครับ แล้วก็เพราะว่าเนี่ยมันจะมีศัพท์เรื่องเกี่ยวกับ ตัวเอกสารสิทธิ์ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมจะแบบเล่าแบบรวบๆแล้วกันเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ โอเค อันนี้คือฝั่งของทาง เรื่องเล่าของทางฝั่งคุณจอนนี่นะครับ แล้วก็แกก็บอกมันมีประเด็นหนึ่งว่าแกไปโพสต์พาดพิงเกี่ยวกับการเมือง ก็เลยโดนฟ้องข้อหาบุกรุกประมาณนั้นนะครับ ก็แกก็เลยไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า เพราะแกบอกว่า บริเวณนั้นน่ะมันมีรีสอร์ทตั้งหลายเจ้า แต่ทำไมแกโดนอยู่เจ้าเดียว ถ้าโดนมันก็ต้องโดนหมดนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็แบบ ได้แกก็เป็นตำรวจนะที่เป็นสายสืบ แกก็รู้ข้อกฎหมายในระดับหนึ่งก็ได้ทำการเช็คอย่างแบบ ทุกวิถีทางแล้วที่สามารถทำได้ว่ามันสามารถทำได้นะครับ แกก็เลยซื้อ อันนี้คือประเด็นของคุณจอนนี่นะครับ แต่ ทางเพื่อความแบบความแฟร์พี่หนุ่มก็เหมือนกับมีการให้โฟนอินของอธิบดี กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับ แกก็โฟนอินเข้ามานะครับ และแกก็อธิบาย ผม สมมุติตรงนี้นะครับเป็นที่ดินเก่า ของชุมชนแห่งนี้นะครับ แล้วปรากฏว่าตรงเนี้ยมันจะมีการสร้างเขื่อน ก็เลยเหมือนกับก็เลยมีการจัดสรรพื้นที่ป่าเพื่อให้ชุมชนเนี้ยย้ายมาอยู่ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีตัว ข้อกฎหมายว่า ในพื้นที่ป่าทั้งหมดเนี่ย ที่ให้ชาวบ้านมาอยู่เนี่ยจะต้องคงเหลือพื้นที่ป่าประมาณ 20% ก็คือเหมือนกับว่าไม่ได้ให้แบบโอ้ถางทิ้งหมดนะครับก็คือต้องเหลือไว้ 20% แล้วคนที่จะย้ายจากตรงเนี้ยมาอยู่ตรงเนี้ยต้องมีการลงชื่อต้องมีการคัดเลือกนะครับว่าแบบเดือดร้อนจริงหรือเปล่า ต้องมีการได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็มันก็จะมีข้อแม้อีกว่าต้อง ทำการเกษตรอย่างเดียวเท่านั้นไม่สามารถ ซื้อขายได้ แล้วก็ สามารถสืบทอดให้กับทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมายได้อันนี้คือสิ่งที่ อธิบดีอธิบายให้ฟังนะครับแล้วก็แกก็อธิบายเพิ่มเติมว่า มันไม่ใช่แค่กรณีของคุณจอห์นนี่อย่างเดียวที่มันมีการบุกรุก ก็มันก็มีรายอื่นๆด้วยเหมือนกับอยากเข้าใจว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งก็คือเจ้าหน้าที่ก็คือทำตามหน้าที่ที่แบบพบเห็นว่ามันมีการใช้พื้นที่ผิดประเภทเพราะเหมือนกับที่บอกไว้เบื้องต้นว่ามันต้องทำการเกษตรแต่รีสอร์ท มันไม่ได้รวมอยู่ในข้อแม้นั้นใช่ไหมครับก็เลยกลายว่า เจ้าหน้าที่ก็คือมันก็คือเหมือนทยอยทำเรื่องไปเรื่อยๆเพื่อจะแบบแต่ก็คือแจ้งหลายท่านที่ทำผิดไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งอย่างเดียวนะครับแต่คราวนี้มันก็จะมีเรื่องของตัว เอกสารสิทธิ์ซึ่งทางคุณจอห์นนี่มองว่าอ้าวอย่างเงี้ยตอนเนี้ยมันจะมีเอกสารที่ชื่อนข1กับนข3ซึ่ง จากการสอบถามเนี่ยแกบอกว่าชาวบ้านที่อยู่ ในหมู่บ้านนั้นน่ะไม่มีใครมีตัวเอกสารสิทธิ์อันนี้สักคนหนึ่งทั้งที่มันมีการสร้างถนนสร้างวัดสร้าง ที่ว่าอะไรคือมันพื้นที่นั้นมันเป็นพื้นที่ที่แบบ มันมีการพัฒนาแล้วแต่ปรากฏว่าชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ไม่ได้เอกสารสิทธิ์กันสักคนก็คือ มันควรจะมีการมาพูดคุยตกลงกันหรือเปล่าซึ่ง วันนี้ผมว่า มาแกก็แมนๆนะก็คือจบลงด้วยที่ว่าอธิบดีแกติดงานต่อนะครับแกก็เลยบอกว่า งั้นอย่างเงี้ย มันต้องมาพูดคุยกันเพื่อหาทางออกที่ใช้คำว่าทั้งมันไม่ได้หมายความว่าทางรัฐจะแบบ จะเหมือนกับโหเส้นตรง คุณต้องรื้อถอนคุณต้องอะไรเงี้ยแต่ก็คือเหมือนก็ต้องมาคุยกันว่า หาจุดกึ่งกลางของระหว่างชุมชนกับทางรัฐว่า จุดกึ่งกลางมันอยู่ตรงไหนไม่ได้หมายความว่าจะแบบโหหักคอ อย่างเดียวเลยนะครับก็ซึ่งทางคุณจอห์นนี่ผมว่าแกก็แมนๆนะแกก็บอกว่าซึ่งพี่หนุ่มพอท่านอธิบดีวางสายไปพี่หนุ่มก็บอกว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะว่าอันนี้คือดีลตกลงกันเรียบร้อยแล้วคือยังนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการขอเบอร์เพื่อจะแบบไปนัดคุยกันแบบจริงจังซึ่ง คุณจอห์นนี่แกก็ยินดีที่จะเป็นเหมือนกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านเพราะว่าขนาดแกเป็นอดีตตำรวจที่รู้เรื่องกฎหมายแกก็ยังแบบมาโดนเรื่องอย่างนี้นะครับและยิ่งชาวบ้านที่ทำเกษตรกรรมเขาไม่รู้หรอกว่ามันมีเรื่องเอกสารสิทธิ์อะไรวุ่นวายขนาดนี้นะครับแล้วความแมนของแกอย่างนึงก็คือบอกว่า ถ้าคุยกันแล้วคุยกันด้วยข้อกฎหมายแล้วแกผิดแกโอเคแกยินดีรื้อถอน รีสอร์ทของแกนะครับแต่ก็คือต้องมาคุยกันว่าแบบว่า แกผิดตรงไหนไม่ได้หมายความว่า พี่หนุ่มแกก็บอกนะว่า มันจะได้เหมือนกับเป็นบรรทัดฐานนะครับไม่ได้หมายความว่าเอ้ยคุณพอคุณจอนนี่ไม่โดนรื้อแล้วเพราะว่าอะไรเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นบรรทัดฐานที่ไม่ดี ย้อนกลับไปทางฝั่งของคนที่อนุมัติอีกนะครับประมาณนั้นแกซึ่งแกก็บอกแกโอเคถ้ามันผิดก็รื้อก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแกก็ยอมรับแต่อย่างนี้แกห่วงเหมือนกับ ห่วงตัวชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นว่าอ้าวแล้ว ทำอยู่กินทำมาหากินลงหลักปักฐานกันมาตั้งนานแต่ปรากฏว่าสุดท้ายคือไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเพราะไม่ได้มีเอกสารอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยหลังจากนี้ก็คือเหมือนก็จบลงด้วยดีนะครับว่าเดี๋ยวคงไปคุยกันนอกรอบว่า หลังจากนี้มันจะเป็นยังไงนะครับก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้ใครแบบ รู้เรื่องเกี่ยวกับที่ดินพวกนี้ก็คอมเมนต์มา เป็นความรู้ด้วยก็ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับใครคิดเห็นยังไงหรือ อยากให้สรุปรายการสรุปคลิปอะไรก็บอกมาได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ